วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับไบโอมแหล่งน้ำจืด ไปดูกันเลยค่ะ
ไบโอมแหล่งน้ำจืด เป็นแหล่งน้ำที่มีเกลือน้อยกว่าร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือน้อยกว่า หนึ่ง พี พี ที ช่วงรอยต่อของแหล่งน้ำจืดและแหล่งน้ำเค็มที่มาบรรจบกันเรียกว่าน้ำกร่อย ซึ่งมักจะพบตามปากแม่น้ำ โดยทั่วไปประกอบด้วยแหล่งน้ำนิ่ง ซึ่งได้แก่ ทะเลสาบ สระ หนอง หรือบึง กับแหล่งน้ำไหล ได้แก่ ธารน้ำไหล และแม่น้ำ ระบบนิเวศแหล่งน้ำจืดที่เป็นแหล่งน้ำนิ่งสามารถแบ่งออกเป็นบริเวณต่างๆได้สามบริเวณใหญ่ๆ
หนึ่ง บริเวณชายฝั่ง
บริเวณชายฝั่ง เป็นบริเวณที่อยู่ติดกับพื้นดินและห่างจากฝั่งไม่มากนัก บริเวณนี้จะพบว่าเป็นแหล่งน้ำตื้นๆ มักจะมีพืชน้ำจำพวกรากหยั่งลึกในดิน และพืชที่ลอยน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก
สอง บริเวณผิวน้ำ บริเวณผิวน้ำ เป็นบริเวณที่อยู่ถัดออกจากชายฝั่ง มีบริเวณที่มีพื้นที่ผิวของน้ำสัมผัสกับอากาศ และได้รับแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมากระจายอย่างทั่วถึงที่พื้นผิวน้ำ
สาม บริเวณน้ำชั้นล่าง
บริเวณน้ำชั้นล่าง เป็นบริเวณที่อยู่ชั้นน้ำต่ำกว่าระดับผิวน้ำลงไปจนถึงพื้นท้องน้ำ และเป็นบริเวณที่แสงอาทิตย์ส่องลงไปไม่ถึง
ในแต่ละบริเวณของแหล่งน้ำจืด นอกจากระบบนิเวศแหล่งน้ำจืดที่เป็นแหล่งน้ำนิ่งแล้ว ยังมีระบบนิเวศแหล่งน้ำจืดที่เป็นแหล่งน้ำไหล ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นบริเวณต่างๆ ที่สำคัญสองบริเวณ คือ บริเวณที่เป็นเกาะแก่ง หรือบริเวณน้ำไหลเชี่ยว และบริเวณที่เป็นแอ่งน้ำ
สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำไหล พบว่าต้องมีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิต คือ มีรูปร่างเพรียวเพื่อลดความต้านทานของกระแสน้ำ เช่น ปลาบางชนิดที่มีรูปร่างแบนราบไปกับพื้นที่เกาะ ตัวอ่อนแมลงบางชนิดสามารถเกาะติดแน่นกับพื้นที่อาศัยอยู่ เช่น แมลงหนอนปลอกน้ำ และฟองน้ำจืด
สัตว์บางชนิดสามารถสกัดเมือกเหนียวเพื่อใช้ยึดเกาะ เช่น หอยกาบเดียว พานาเรีย เป็นต้น และนอกจากนี้พบว่าปลาบางชนิด เช่น ปลาตะเพียนน้ำตก ปลาซิวน้ำตก ปลาเวียน ปลาพวง และปลาเลียหิน จะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยการว่ายทวนน้ำอยู่เสมอ